วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ วัดพระธรรมกายร่วมคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย มอบนมกล่องและสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือ ร่วมสมทบโรงทานวัดมงคลรัตน์อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี วัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาจัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายโคมประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว BOONNEWS สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วโลก ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าว BOONNEWS ประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2563 นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOONNEWS ผ่านทางช่องทาง gbnus.com รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือทางช่องทาง facebook.com/boonnewstv ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวภายในองค์กร กิจกรรมงานบุญของศูนย์ต่างๆ อีกทั้งข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนาที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันอีกเช่นเคยนะครับ มาเริ่มต้นข่าวแรกในช่วงนี้ครับ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดกิจกรรมการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์ครับ โดยคณะสงฆ์พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาและเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายร่วมกิจกรรมการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์ ซึ่งก่อนที่ทุกท่านจะได้เข้าร่วมกิจกรรมนั้น ได้มีการสแกนวัดไข้ และมีการจัดเก้าอี้สำหรับนั่งสวดมนต์มีระยะห่าง 2 เมตร ส่วนการเวียนประทักษิณได้มีการเว้นระยะห่าง 3 เมตร และทุกท่านต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย พร้อมทั้งปฏิบัติตามคำแนะนำของกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด โดยบรรยากาศการสวดมนต์เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย เพราะทุกท่านต่างเดินทางมาเพื่อสั่งสมบุญ โดยเห็นความสำคัญว่า การสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนี้มีอานิสงส์มาก ที่จะทำให้ช่วยขัดเกลาจิตใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ความเป็นมงคลทั้งหลายก็จะเกิดขึ้นแก่ตนเอง และขยายสู่คนรอบข้างได้ จากนั้นได้ตั้งขบวนเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์ ซึ่งการเดินเวียนประทักษิณในครั้งนี้ นอกจากจะได้บุญกุศลแล้ว ทุกคนยังเห็นความสามัคคี เพราะการได้มารวมพลังทำความดีเช่นนี้ ภาพแห่งการรวมพลังทำความดี จะทำให้ผู้พบเห็นเกิดกุศลศรัทธา อยากทำความดีด้วย สิ่งเหล่านี้จะทำให้ความดีขยายไปสู่ใจของชาวโลก โดยทางวัดพระธรรมกายจะมีพิธีฉลองชัยสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ที่เป้า 2,411 ล้าน 111,111 จบ ในวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 ซึ่งตรงกับวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 นี้ครับ
วันนี้สำนักกัลยาณมิตรสากลของเราค่ะก็มาเวียนประทักษิณนะคะสวดธรรมจักรแล้วก็เวียนประทักษิณค่ะซึ่งสำนักของเราจะมาพร้อมใจกันค่ะทุกวันอังคารทั้งพระแล้วก็อุบาสกอุบาสิกานะคะวันนี้ก็ เป็นเหมือนทุกครั้งค่ะพวกเราก็ตั้งใจที่จะมากันอย่างนี้นะคะโดยที่แบบยังไงยังไงอะค่ะก็ไม่ทิ้งในการที่เราจะสั่งสมบุญเพราะว่าโดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันค่ะที่มีโรคระบาดโควิดมาอย่างนี้ค่ะยิ่งทำให้เราแบบว่าต้องสั่งสมบุญอย่างเข้มข้นเลยนะคะโดยเฉพาะการปฏิบัติตามหลักวิชาที่ใครคนหนึ่งได้ให้พวกเรานะคะก็คือการเวียนประทักษิณค่ะทุกอย่างน้อยก็วันละ1รอบนะคะในการมาเวียนประทักษิณค่ะแล้วก็2ก็คือการปฏิบัติธรรมนะคะนั่งสมาธิให้ได้อย่างน้อยวันละ2ชั่วโมงค่ะแล้วก็3คือการสวดธรรมจักรอย่างน้อยก็วันละ3จบนะคะ3อย่างนี้ค่ะก็จะเป็นเกราะป้องกันได้อย่างดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะให้เราปฏิบัติในเรื่องของมาตรการนะคะป้องกันโควิดที่วัดเราค่ะก็มีมาตรการป้องกันอย่างดีเลยนะคะตั้งแต่การเข้าพื้นที่ค่ะก็ให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะแล้วก็มีการตรวจวัดไข้ค่ะเมื่อเราปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างนี้แล้วนะคะก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าเรามาสั่งสมบุญอย่างปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนเลยนะคะแล้วก็ได้บุญกันไปอย่างมีความสุขเบิกบานบุญบันเทิงด้วยนะคะที่ได้มากันเป็นหมู่คณะแม้ว่าจะมีสถานการณ์ที่อาจจะกังวลหรืออะไรก็ตามค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะเราก็มาปฏิบัติตามหลักวิชาค่ะให้อยู่ในบุญกันเยอะๆแล้วมั่นใจว่าเราจะอยู่รอดปลอดภัยมีชัยชนะกันทุกท่านทุกคนค่ะอนุโมทนาบุญนะคะ
คุณผู้ชมครับกิจกรรมในครั้งนี้นับได้ว่าเป็นการส่งเสริมความสามัคคีของชาวพุทธนะครับให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาทำใจหยุดใจนิ่งได้มีการระลึกนึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ครับ มาร่วมอนุโมทนาบุญกันที่ข่าวต่อมานะครับโดยทางวัดพระธรรมกายร่วมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ร่วมกันมอบนมกล่องรวมทั้งสเปรย์แอลกอฮอล์และผักปลอดสารพิษสมทบโรงทานวัดมงคลรัตน์อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับณโรงทานตามพระดำริของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกด้วยความห่วงใยส่งแรงใจและช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบากในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ณ วัดมงคลรัตน์คลองซอยที่ 12 สายกลางตำบลลำไทรอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีโดยมีพระอาจารย์ศรีรัตน์โชติรัตโนประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยนายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายและผู้แทนจากวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดปทุมธานี ร่วมมอบนมกล่องพร้อมดื่มจำนวน 1,000 กล่อง พร้อมด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือจำนวน 500 ขวด และผักบุ้งปลอดสารพิษ ผลิตผลจากสวนเกษตรอินทรีย์พึ่งพาตนเองจากวัดพระธรรมกาย ตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี จำนวน 300 กิโลกรัม เพื่อสมทบการจัดตั้งโรงทานตามพระดำริ ณ วัดมงคลรัตน์ โดยได้รับความเมตตาจากท่านพระครูอาทรธัญญานุรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดโสภณาราม เจ้าคณะตำบลลำไทร พร้อมด้วยพระอธิการยุทธนาทิติธรรมโม เจ้าอาวาสวัดมงคลรัตน์ ได้รับเกียรติจากนายสมนึกสอนเนย รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เป็นผู้รับมอบถวาย ซึ่งภายในพิธีมอบถุงยังชีพ ได้ดำเนินมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามแนวทางปฏิบัติของทางราชการเช่น การเว้นพื้นที่ระยะห่างทางสังคมไม่ต่ำกว่า 1 เมตร การตั้งจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิของร่างกาย มีจุดให้บริการเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือเป็นต้น โดยมีผู้นำชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุข และประชาชนจิตอาสา ร่วมปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตอันเป็นกุศล ให้เกิดความเรียบร้อยดีงามเป็นที่อนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งครับ
การที่ทางวัดได้ดำเนินการนี้ ได้ทำตามดำริพระสังฆราชและทางวัดก็มีเจตนา ในการแจกทานแจกธรรมเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบโควิด หวังว่าสิ่งที่ทางวัดทำนั้นจะเป็นประโยชน์กับ ชุมชนชาวตำบลลำไทรและประชาชนทั่วไป การที่วัดทั่วประเทศได้เป็นศูนย์รวมในการช่วยผู้คนทั่วประเทศเพราะวัดนั้นเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน วัดไหนที่มีกำลังก็อยากจะช่วยเหลือ โดยเมตตาจิต ไม่ว่าวัดเล็กวัดน้อยก็ทำตามกำลังศรัทธาโดยหวังว่า สิ่งที่ช่วยนี้ ไม่มากแต่ก็ได้ช่วยเพราะอยากช่วยเพราะเนื่องด้วยว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันเราเป็นชาวพุทธ ชาวพุทธมีนิสัยโอบอ้อมอารีมีการแบ่งปันช่วยเหลือ ซึ่งเป็นนิสัยของชาวพุทธในเมืองไทย ขออานุภาพบุญกุศล ที่ได้ทำในครั้งนี้จงเป็นพลาอานิสงส์ให้ โรคภัยไข้เจ็บหรือโรคโควิดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันให้หายไปโดยเร็วและประเทศไทยอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ที่มีความเจริญรุ่งเรืองผู้คน อิ่มหมีพีมันมีความสุขความสวัสดี มีความสุขตลอดไปทุกๆประการเทอญเจริญพร
วันนี้ที่ได้นำมาก็คือถุงยางชีพแจกจ่ายให้สำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบโควิด -19 นะครับในเขตพื้นที่ของตำบลลำไทรนะครับคือเขาเดือดร้อนกันจริงๆสิ่งที่เราเห็นกันเนี่ยมันก็ เราพอมีก็เราก็เลยแบ่งปันนะครับ แล้ววันนี้ทางวัดพระธรรมกายก็ได้นำเจลล้างมือมาแจกร่วมกับของทางวัดมงคลรัตน์นะครับ แล้วก็ถุงยางชีพของครอบครัวกับผมนะครับ ก็ ยังไงแล้วครับ โครงการดีๆแบบนี้ครับ มันจะไม่เกิดขึ้นเลยครับ ถ้าคนไทยเราไม่ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ วันนี้ก็มาร่วมด้วยเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ เป็นน้ำใจของคนไทยที่ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราผ่านช่วงนี้กันไปได้ครับ ไทยแลนด์ต้อง ผ่านไปให้ได้ครับ
ดีใจมากค่ะที่หลวงพ่อออกโรงทานหลวงพ่อออกโรงทานทุกอาทิตย์เลยค่ะ ทุกอาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์ สำหรับคนยากคนจนคนไร้ที่พึ่ง เราก็ไม่มีจะกินแล้ว ที่ท่านช่วยเหลือชาวบ้านจนๆอย่างพวกเรา สามารถต่อชีวิตเราได้เยอะเลยเพราะเราก็มีลูกพิการแล้วก็สามีก็ทำกินไม่ได้ พอเราได้รับทานเราก็ดีขึ้น ก็รู้สึกดีใจมากค่ะพอมีกินมีใช้ ขอบคุณที่วัดธรรมกายที่เอามาช่วยเหลือ พวกเรา ดีใจ มากๆท่วมท้นที่ท่านมีความเมตตา ให้ชาวบ้านที่ยากจนยากไร้ ที่ไม่มีที่พึ่ง แล้วก็บางส่วนนะบางบ้านไม่มีใครลงมาดูแลอย่างเงี้ย ดูแลบ้างดูไม่ทั่วถึง
เป็นภาพที่น่าปลื้มปิติใจนะครับที่เราคนไทยชาวพุทธนะครับส่งแรงใจสู้ภัยโควิด -19 ได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคมาช่วยเหลือกันโดยเฉพาะวัดนะครับยังเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือเป็นที่พึ่งทั้งทางกายและทางใจให้กับคนในชุมชนได้อย่างเสมอมานะครับคุณผู้ชมครับร่วมอนุโมทนาบุญกันที่ข่าวต่อมานะครับโดยท่านพระครูใบฎีกาอัจสุจิตโตประธานสงฆ์ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนครปฐมท่านได้เมตตาเทศสอนธรรมะอันทรงคุณค่าในเรื่องของการฝึกให้เป็นคนใจเย็นผ่านการถ่ายทอดสด Facebook Live ของศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนครปฐมนะครับส่วนว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันครับ โดยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้แต่ละศูนย์นั้นยังไม่สามารถจัดกิจกรรมงานบุญได้จึงได้ปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมเป็นออนไลน์แทนเพื่อให้คณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญได้มีโอกาสสั่งสมบุญพร้อมทั้งได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ของแต่ละศูนย์ที่สลับกันมาเทศสอนญาติโยมเช่นเดียวกับท่านพระครูใบฎีกาอัดสุจิตโตประธานสงฆ์ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมที่ท่านได้เมตตาเทศสอนธรรมะผ่านการถ่ายทอดสด Facebook Live ของศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐม ในรายการวันเสาร์ธรรมะคลายเหงาสบายๆ โดยในครั้งนี้พระอาจารย์ได้เมตตาเทศสอนเรื่อง การฝึกให้เป็นคนใจเย็น โดยมีเนื้อหาโดยย่อว่า เวลาที่เราอยู่ในสถานการณ์ต่างๆ เมื่อเราโกรธต้องทำอย่างไร โดยจะให้พิจารณา 3 ส่วนหลักๆ คือ 1. การสงบกาย 2. ต้องสงบใจ และ 3. เมื่อพึ่งตัวเองไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากข้างนอก โดยข้อแรก การสงบกายมีด้วยกัน 5 วิธีคือ 1. ฝึกหายใจลึกๆ แล้วกลั้นไว้ 5 วินาที แล้วหายใจออก 2. ใส่ใจกับสิ่งรอบข้าง หรือหักเหเบี่ยงเบนความสนใจ 3. ผ่อนคลายด้วยการเกร็ง และคลายกล้ามเนื้อจากศีรษะลงไปถึงปลายเท้าตามลำดับ 4. ฝึกออกกำลังกายบ่อยๆ เพื่อทำให้ร่างกายได้หลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งจะช่วยตอบสนองความเครียดต่อร่างกาย และ 5. หลีกเลี่ยงในสิ่งที่ไม่ทำให้ใจเย็นลง ข้อ 2 ต้องสงบใจ โดยการทำสมาธิแผ่เมตตา และเบี่ยงเบนความสนใจไปสู่สิ่งที่น่าสนใจอย่างอื่นแทนครับ
สงบใจข้อแรกเลยมันแน่นอนอยู่แล้วนะ สายที่เรา อยู่กันมานานก็คือนะการทำสมาธิใช่ไหม เราอยู่สายธรรมะกันอยู่แล้วนะก็ต้องทำสมาธิลองนั่งสมาธิดูนะฮะสงบใจหลับตากดใครหลับตา นะเอาเขาไว้ที่กลางท้อง <laughs> นะฮะ ใจเย็นๆแผ่เมตตาเยอะๆเนี่ย ข้อแรกนะฮะ ข้อ2นะฮะก็บอกว่าเบี่ยงเบนความสนใจไปสิ่งที่ไป ให้ อะไรนะเบี่ยงเบนความสนใจไปสู่สิ่งที่น่าสนใจอย่างอื่น นะนั่นเองนะก็ คือเอาใจไปไว้ที่อื่นไปทำอย่างอื่นแทนนั่นแหละ นะฮะ บางครั้งเราก็วิตกกังวลมากเกินไปนะโกรธเกินไปนะเพราะเรามัวแต่ ใจจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น ก็แค่เอาใจออกจากมัน นะไปอยู่กับสิ่งอื่น นะฮะ แล้วก็นะการสงบใจทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือนะ ไปคุยกับเพื่อนนะฮะ นะหลีกหนีและออกมา แล้วไปคุยกับเพื่อนซะ นะฮะคลายนะ ใจก็จะไปอยู่กับเพื่อนนะใจก็จะไปสงบกับเพื่อนนะฮะ อันนี้คือการสงบใจนะมีอยู่3ข้อ
ในช่วงวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้นะครับ เป็นช่วงที่พวกเราทุกคนต้องเว้นว่างระยะห่างทางสังคม แต่แม้ว่าตัวจะอยู่ห่างไกลแต่ใจไม่อยู่ห่างกัน การใช้ช่องทางออนไลน์นั้นเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำคัญ เป็นช่องทางหลักที่ทำให้เราได้มีโอกาสสั่งสมบุญ ฟังธรรมะอันทรงคุณค่า รวมทั้งปฏิบัติธรรม เก็บเกี่ยวบุญกุศลที่บ้านได้ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับร่วมอนุโมทนาบุญกับคณะสงฆ์จากที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรนะครับก็ได้ลงพื้นที่ไปพบปะเยี่ยมเยียนคณะสงฆ์ในจังหวัดนราธิวาสพร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรจีวรและเครื่องไทยธรรมครับ โดยคณะสงฆ์จากที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสได้ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียนพบปะให้กำลังใจคณะสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสที่วัดตันหยงมัด วัดชนาราม วัดไฮบาลอ และที่พักสงฆ์ไฮบือแต่ โดยใช้เวลาในการเดินทางเป็นเวลากว่า 6 ชั่วโมง 30 นาที เพราะแต่ละวัดนั้นอยู่ห่างไกลกัน ต่างเขตต่างอำเภอ และต้องเลือกใช้เส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดในการเดินทางแต่ละครั้ง พร้อมกันนี้ทีมงานก็ได้น้อมถวายผ้าไตรจีวรและเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์อีกด้วย สำหรับการลงพื้นที่ของคณะสงฆ์จากที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นในครั้งนี้ ถือเป็นการพบปะเยี่ยมเยียน พร้อมทั้งได้ถือโอกาสสอบถามถึงความเป็นอยู่ รวมทั้งผลกระทบและการปรับตัวของพระภิกษุสงฆ์และสามเณรของแต่ละวัด ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมทั้งได้ถวายกำลังใจให้ทุกรูปนั้นผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปด้วยกันครับ คุณผู้ชมครับในช่วงสถานการณ์วิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคนั้นว่าสำคัญแล้ว แต่ว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด การที่เราทุกคนได้น้อมถวายกำลังใจแด่คณะสงฆ์และให้กำลังใจซึ่งกันและกันนี้ทำให้ภาพโอวาทวาทธรรมของหลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่นั้นชัดเจนขึ้น นั่นก็คือพุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวนั่นเองครับ มาร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะครับกับทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยคณะได้เข้าเยี่ยมชมสวนผักของธุดงคสถานอำนาจเจริญครับ ซึ่งนายประสงค์ทองประผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยท่านพระครูสิริสมาจารคุณรองเจ้าคณะอำเภอเมืองและคณะได้เข้าเยี่ยมชมสวนผักของธุดงคสถานอำนาจเจริญซึ่งได้ปลูกผักโดยเน้นปลอดจากการใช้สารเคมีเพื่อพึ่งพาตนเองในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นวัตถุดิบในการจัดทำภัตตาหารน้อมถวายแด่คณะสงฆ์สามเณรนอกจากนี้ทางศูนย์ยังได้จัดสรรผลผลิตตามความพร้อมและความเหมาะสมแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่รอบๆศูนย์อีกด้วยเพื่อส่งแรงใจสู้ภัยโควิด -19 ไปด้วยกันครับซึ่งทางคณะได้ยกย่องให้ธุดงคสถานอำนาจเจริญเป็นต้นแบบแห่งแรกในจังหวัดอำนาจเจริญตามมติของมหาเถรสมาคมครับ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับโดยเฉพาะการปลูกสวนผักพึ่งพาตนเองนี้นอกจากจะได้นำไปน้อมถวายแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรแล้วยังเกิดประโยชน์กับผู้คนในชุมชนประชาชนรอบข้างอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้BOONNEWSได้นำสถิติ 10 อันดับภายในประเทศอีกทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ได้อยู่บ้านร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรหรือว่าตามสถานที่ต่างๆก็ดีนะครับมาให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญและติดตามรับชมกันว่าจะมีจังหวัดใดบ้างที่ติดท็อป 10 ครับ สำหรับ 10 อันดับภายในประเทศมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 จังหวัดสระบุรี อันดับที่ 2 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 3 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ 4 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 5 จังหวัดเลย อันดับที่ 6 จังหวัดปทุมธานี อันดับที่ 7 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ 8 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 9 จังหวัดนครราชสีมา และอันดับที่ 10 เป็นของจังหวัดชลบุรีครับ ส่วน 10 อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 นครหลวง 14 อันดับที่ 2 แก้วภูทร 8 อันดับที่ 3 นครหลวง 13 อันดับที่ 4 นครหลวง 10 อันดับที่ 5 นครหลวง 1 อันดับที่ 6 นครหลวง 6 อันดับที่ 7 นครหลวง 7 อันดับที่ 8 นครหลวง 16 อันดับที่ 9 นครหลวง 9 และอันดับที่ 10 เป็นของนครหลวง 11 ครับ ติดตามรับชมข่าวสารกิจกรรมงานบุญภายในประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้คุณรณกรเอี่ยมกำชัยก็พร้อมแล้วที่จะนำภาพข่าวสารการสร้างบารมีของพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดน มาให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญกัน ติดตามได้ในช่วงของ World News ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามรับชมข่าว World News นะครับข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนที่นำมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญเช่นเคยนะครับกับผมรณกร กำชัยครับโดยวัดแรกนะครับเราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญครับกับวัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาที่ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์เติมบุญให้ชีวิตมีความสุขรวมไปถึงพิธีถวายโคมประทีปเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ภายในงานคณะสงฆ์นำโดยพระครูภาวนาวิเทศท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านปฏิบัติธรรมทำใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายโคมประทีปเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยประธานนำกล่าวผ่านทางออนไลน์คือกัลยาณมิตรคำพั่วกัลยาณมิตรไตรคำนวรังสีจากนั้นคณะสงฆ์ได้พร้อมใจกันจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชานอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรวิชาพรจันทร์ขอนแก่นส่วนพิธีถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรเวียงแก้วกัลยาณมิตรนูคูสกุลพิธีถวายข้าวสารอาหารแห้งประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสมศักดิ์กัลยาณมิตรธนพรสังวรทางด้านกัลยาณมิตรสำราญกัลยาณมิตรล่าแก้วผลสุขเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพในแต่ละคณะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทานส่วนภาคบ่ายพระครูภาวนาวิเทศได้นำสาธุชนทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์และนำอธิษฐานจิตฉลององค์พระประธานจากนั้นเป็นรายการพระครูพบปะญาติโยมฟังปกิณกะธรรมจากพระครูภาวนาวิเทศเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบอสตันครับ มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่ได้ใช้ช่องทางออนไลน์ครับในการแสดงธรรมโดยมีการแสดงพระธรรมเทศนานะครับสอนธรรมะปกิณกะธรรมธรรมะสบายดีผ่านการถ่ายทอดสด Facebook Live ครับของทางวัดพระธรรมกายมินเนโซตาจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามรายละเอียดได้ในช่วงนี้ครับ ในภาวะที่ทั่วโลกกำลังประสบปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งพระสิริชัยฐานวโรจากวัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกาได้เมตตาเทศสอนธรรมะปกิณกะธรรมธรรมะสบายดีผ่านการถ่ายทอดสด Facebook Live ของทางวัดพระธรรมกายมินเนโซตา โดยท่านได้ยกตัวอย่างของท่านเมนทกาเศรษฐีเป็นบัณฑิตผู้มีปัญญาแม้จะมีชีวิตที่ผันแปรไปตามอำนาจบุญและบาปที่ได้ทำไว้แต่เมื่อยามตกทุกข์ก็ย่อมไม่ทิ้งธรรมไม่ทิ้งทานบารมี แม้ข้าวมื้อสุดท้ายที่เหลืออยู่อันหมายถึงชีวิตของตนก็สามารถสละเป็นทานได้นับว่าเป็นผู้ที่ทำในสิ่งอัศจรรย์ที่คนอื่นทำได้ยากจึงเป็นเหตุให้ท่านเมนทกาเศรษฐีได้สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
ตามไปดูนะว่า คนที่รวยแบบนี้มีจริงๆไหมในยุคปัจจุบัน แต่ในสมัยพุทธกาลมี นะในสมัยพุทธกาลมี ในพระไตรปิฎกนะในอรรถกถาขุททกนิกายคาถาธรรมบทนะ ที่เล่าไปเมื่อครั้งก่อนนะ ในพรามณวรรคที่26นะเรื่องพระโชติกาเถระ อันนี้ก็เป็น เศรษฐีนะที่รวยที่สุดในโลกนะอันดับหนึ่งของโลกเลยตลอดกาล นะจะพูดถึงเศรษฐีที่รวยที่สุดก็ต้องพูดถึง นะท่านโชติกาเศรษฐีหรือพระโชติกาเถระนี่แหละนะ ส่วนวันนี้นะวันนี้ก็จะเอาเรื่องที่เป็น นะกำลังใจนะเราจะได้มีโอกาสได้ สร้างบุญสร้างบารมีเหมือนกับท่านนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเศรษฐีในสมัยพุทธกาลนะเป็นอันดับ2ของโลกนะ ก็อยู่ปรากฏในพระไตรปิฎกในอรรถกถานะพุทธนิกายคาถาธรรมบทนะมรวรรคที่18นะเรื่องเมธกะเศรษฐี นะอันดับหนึ่งนะที่จัดอันดับเลยนะโชติกาเศรษฐีนะอันดับ2เมธกาเศรษฐีอันดับ3ชลินเศรษฐี นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะพระอาจารย์ก็จะได้ เอาเรื่อง เมธกาเศรษฐีนะมาเล่าสู่กันฟังจะได้เป็น บรรยากาศที่ดีๆที่งดงามแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะได้มีทรัพย์นะเหมือนกับเศรษฐีไอดอลในสมัยพุทธกาล นะเมื่อครั้งที่แล้วนะท่านโชติกาเศรษฐีนะก็ เราได้ฟังไปแล้วเนี่ยก็ได้ อานิสงส์ที่เกิดจากการถวายอ้อยก็ดีนะแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็อธิษฐานนะให้ได้ทั้งที่สุดทั้งโลกียทรัพย์ นะแล้วก็อริยทรัพย์นะก็คืออริยทรัพย์ภายนอกแล้วก็อริยทรัพย์ภายในนั่นเอง นะและด้วยอานิสงส์ที่ได้สร้าง พระคันธกุฎีนะถวายแด่ พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้านะโดยรัตนชาติทองคำแก้ววิจิตรต่างๆที่สำคัญก็คือได้ชวนคนมาวัดฟังธรรม มากที่สุดนะก็คือพูดง่ายๆว่าเอา รัตนชาติแก้วแหวนเงินทองเนี่ยไปปูเลยนะ ปูในพื้นที่รอบนะพระคันธกุฎีนะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับนะเพื่อจะได้คนเข้ามาฟังธรรม ฟังไปแล้วปุ๊บก็ตักนะทรัพย์สมบัติกลับไปเลยแล้วแต่ตักไปได้เท่าไหร่ขนไปได้เท่าไหร่เอาไปเลย แล้วสมบัตินั้นก็มาเติมอีกนะเพราะไม่พร่องเลยจริงๆนะเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีคนมาฟังธรรมมากที่สุดเลยนะเยอะมาก ที่บั้นปลายชีวิตนะก็ท่านได้ ละโลกุตระนะมุ่งสู่อริยะก็คือ การออกบวชนะขอบวชแล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะเพราะนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะที่ได้นะถ่ายทอดไปแล้วนะได้นำมาเล่าสู่กันฟังให้กับพวกเรานะชันตุริกาเศรษฐี นะมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องมีต้นกัลปพฤกษ์นะคนมาขอ นะจะขอสิ่งใดขอเสื้อผ้าอาภรณ์แก้วแหวนเงินทองขอได้หมดเลย นะ มีคลอดออกมาให้เลยนะหล่นออกมาให้อยู่ในมือเลยสามารถขนกลับไปได้เต็มที่เลยนะนี่ก็เป็น นะทบทวนให้ฟังนะท่านโชติกาเศรษฐีนะก็เป็น หนึ่งในเศรษฐีไอดอลของเรานะที่ จะนะเป็น กำลังใจให้กับพวกเรานะในการสร้างบารมี นะท่านเมตกาเศรษฐีนะเป็นผู้ที่ รวยเป็นอันดับสองนะของโลกเลยนะท่านเมตกาเศรษฐี ซึ่งถ้าเราเคยได้ยินเนี่ยเราจะรู้ว่าท่านเมตกาเศรษฐีเนี่ย นะเขาเรียกว่ามี แพะทองคำนะมีแพะทองคำ นะมาบังเกิดขึ้นนะด้วยอานิสงส์ของการทำทานนั่นเองนะ เรามาดูเรื่องราวนะของท่านเมตกาเศรษฐีกันว่าใน อดีตในสมัยพุทธกาลเนี่ยท่านเมตกาเศรษฐีเนี่ยท่านสั่งสมบุญอย่างไรนะแล้ว ได้ถึงได้อานิสงส์ถึงได้แพะทองคำมาบังเกิดขึ้นแล้วก็มีเรื่องที่เกี่ยวเนื่องนะอย่างไรบ้างอันนี้จะเป็นชาติที่ในสมัยพุทธกาลเลยนะในที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราองค์ปัจจุบันนะ ในยุคก่อนนะในสมัยนะพุทธกาลนะก็ได้มีครอบครัว นะครอบครัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นแบบอย่างที่น่ายกย่องนะต่อการสร้างบารมีเพราะครอบครัวนี้เนี่ย ทำงาน นะทุกสิ่งทุกอย่าง นะทั้งทำงานทั้งสร้างบุญสร้างบารมีทำเป็นทีมทำพร้อมๆกันและทำปลื้ม นะปลื้มในบุญตลอดเลย นะและ ด้วยนะอานิสงส์ นะที่ได้ ถวายข้าวนะมื้อสุดท้ายนี่แหละ นะของแด่พระปัจเจกพระพุทธเจ้านั่นเอง
คุณผู้ชมครับในขณะนี้ทั่วโลกนะครับกำลังคิดค้นวัคซีนเพื่อรักษาทางกายนะครับส่วนทางใจของเราครับต้องใช้วัคซีนที่สำคัญนั่นก็คือการรักษาใจของเราด้วยการมีธรรมโอสถธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับปฏิบัติธรรมร่วมกันนะครับผ่านทางสถานี GBN นะครับเวลา 3 ทุ่มตรงครับในช่วงนี้ผมรณกร อิมกำชัยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับภาพข่าวสารกิจกรรมงานบุญทั้งภายในและต่างประเทศด้วยนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทุกท่านนะครับต้องอยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อเพื่อชาติและหยุดใจเพื่อสั่งสมบุญแล้วเราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันครับทั้งหมดนี้คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ BOONNEWS นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOONNEWS ผ่านทางช่องทาง gbnus.com รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกาหรือทางช่องทาง facebook.com/boonnewstv และ YouTube Channel ได้ที่ BOONNEWSTV ครับส่วนท่านใดต้องการติดต่อผ่านมายังรายการก็สามารถใช้ช่องทางอีเมล address ได้ที่ tvdmcnews@gmail.com หรือทาง LINE ID ได้ที่ BOONNEWSTV ครับแล้วกลับมาพบกับ BOONNEWS ได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ